นะพองเตจบบทคอ นะเฮงเว้าไป เฮงอ่อนสอน หัวใจย้อน อยู่ยาง ยางบุญกุศลต่างๆดวงวิญญาณคงสมหมายมาดมงเบิดแล้วกูสู่แนว เต็งกองการคงได้รับมือแล้วตามเจ้าภาพอำนวยการขอเทสุ ดวงวิญญาณในพระเนาตนกราบจากโลกคนนอไปพูนเอากุศลลูกหลานให้ นะอาวะภาลา เต็งไปกูนเกลือมืดสุยางว่าไปดี เด้อ เจ้าอย่าไป สู่ทางทางไฟห้อนเวียใบ ขอให้ดวงวิญญาณพอเพียง ลามาชนพอจึง ยังใหญ่ไปสู่สวงสวรรค์อันเป็นแดนแวววาวทินสว่างกะแดนกวงนะบ่อนใดเป็นตาแนมบ่อนใดเป็นตาจองเป็นตาดูเป็นตาเนม เป็นตายังเป็นตาอยู่ อาหารกินหมดทุกหมู่มากด้วยของกาทิพย์ มันก็ให้เจ้า นะได้นางกินนั่นละนะ ดวงวิญญาณพอเพียงเจ้านี้ นะไป นะสาธุ น้อย โอ้ย เดินว่าไปดีเด้อ ให้เจ้าไปอยู่ชั้นเทียมใกล้พ่อพระอินทร์คันมีทุกข์ก็ให้สิ้นหายจากทุกข์ก็ไปเสียนี่ขึ้นเมียเมียงบนอยู่วิมานหอแก้ว อย่ามีแนวเคียงงอนอานาตอน ยัง บุญกุศลที่ลูกหลานเจ้าได้สร้างให้นำอยู่ว่าซอยสูงแน่น อีพอง อีกับทานกับผู้เสวยทิพกาดนนั้น จงสำลานเกษมสาร ตลอดกาลเดือกราบอย่าด่วนจุติ ญาติทั้งหลายสีขอหมายจิตตั้งอาจิตานกาจิตใส เกิดใน ชาติใดๆขอให้เป็นนอลูกเจ้าตาพองเท่าตลอดไปเดือพอดึง สาธุเด้อ เกิดชาติใดพบใดก็ให้เป็นลูกเป็นเต้าเป็นสายเลือดเดียวกันคือเก่า สาธุ อีพอง จนกาทางกาว่าได้เข้าสู่เมืองนิพพาน อันวงวานเครื่องก่อจังได้จบกาลงเสียน ขอทามินพระคุณแก้วสามประการเอง เจ้าแม่ ด้วยเดชะอานิสงส์ ลูกหลานทำเทียนี้ให้เป็นขี้ข้างหมายเจ้าแน่ดึง อีพอง อีกับสิงกาสวงอายอย่ามาย่องอย่ามา บาปเป็นผีแสนมันโกดคือกองอัง อย่ามา พานอย่ามาพอ อย่ามา สง อย่ามาซองอย่ามาเยี่ยมอย่ามาหยองอำนาจไตรรัตน์แก้วให้สูงคำรักษา ลูกแน่ดึง
เนื้อซุปปี้
อีพอง อีกพี่น้องทุกทวนนาตลอดทั้งที่มา จงสำราญกระเสมสุข ทุกภัยอย่ามากลัว ให้ผีกว่าจิงยานมานย่ำกำเดียเหตุความทุกโศกเศร้าอย่ามาต้องให้เกาหองเอาละน้องพี่น้องขอเว้าวันอวสานขอเทศสูงดวงวิญญาณพอเพียงให้เต้าคื
พอไล่ใส่กับพอไล่
นสวรรค์กว้าง
เป็น
ว่า ขอ ลา ลูกหลานทุกทุกคนหนึ่ง หนึ่ง ลูกข้าเอ้ยให้พวกเจ้านั้นได้ทำบุญสร้างนะกุศลทาน อาพ่อเนี่ย เด้อขันตักบาตรในญาติน้ำเจ้าอย่าอิ่มนอกวัดวัง ลูกพ่อ พ่อผู้ตายไปนั่นบ่มีให้การสวนการค้าขายไง แม่นบ่มี กาผู้ ดี มีตาใส่คำนะบุญนะกับเอิง ตั้งแต่ เก่า พวกลูกและต่อที่ ทำให้ดอกทรงเอ่ย ท้องใบเอ้ย ลูกพ่อทุกทุกคนเอ้ย หยาบเข้ามากามานี นะ
ยับเข้ามาใกล้ๆจับพาข้าวไว้เด้อ
หยาบเข้ามากามานี นะหยาบเข้ามาเด้อ โอสีสังหยาบมานั่งใกล้ใกล้ พอสีได้ดอกสัง ลูกพ่อ ก่อนสิจากไปนั่นมาเป็นห่วงน้ำลายใต้เป็นผี นี่เป็นคนปอห่วงหลายแต่ฝูงเจ้า น้องไก่หักพี่เด้อ พี่ไก่หักกันน้องเด้อ ให้เว้าของปองดองกันมีแนวใดให้ปรึกษาอย่าด่ากันกวนใจมัน ลูกพ่อเมียนะคนสีนินทาเพียนนะว่าบิดาเอ๋ย เจ้า บ่ ตัวลูกกาลูกแก้วพอลาแล้วผู้สู้ ลูกพ่อทุกทุกคนเอ่ย ลูกหลาน ขันคิดหอดพอเพียงนั้นให้มองดูภาพไอเด็กคำหนึ่ง มีความหมายละลึกไว้ขันไก่แล้วย่านเจ้าลืม ท้องใบ คำลานาพัดสอนสายใจ นัทไหนพิสมัยวานิสาลา สอละชัด เพิ่นว่าไก่มือ สีไก่ทอโปมือนอกคำนอง ไก่มือ สีไก่ทองกาจิงก้อยไก่มือเล็กไก่มือน้อยกะไก่จ้อยกะมอง ยามพอตายไปก่อนสิไปกองอยู่สวรรค์เด้อคำหนึ่ง ลูกคำเอิง หัวคงลูกไปนู้นในแต่งบุญเก่าไว้ พอสิไปค้นทา สา วันต้น กา คง อยู่ ตูลูกกาลูกแก้วพอละลืม พอละลืม ให้มา แล้วละนัง นะลูกนะกา
มีปูมิตรไล่กระจุดเด้อ ตีของส่งวิญญาณ
นั่นแหละ